สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศัพท์ประวัติศาสตร์ ZAB History พอดแคสต์ประวัติศาสตร์ที่จะเอาเรื่องราวแซ่บๆในอดีตมาสับให้ทุกท่านได้ฟังกันครับสำหรับศัพท์ประวัติศาสตร์ อี พี นี้ก็จะขอพักเรื่องราวหนักๆกันก่อน แล้วก็ตามชื่อคลิปเลยครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาสำรวจเรื่องราวของการฝังมุกของผู้ชายในสมัยโบราณกันครับ การฝังมุกคืออะไร การฝังมุกโดยทั่วไปก็คือการผ่าตัดเพื่อเอาวัตถุขนาดเล็กใส่เข้าไปใต้ผิวหนังของอวัยวะเพศชายครับวัตถุที่ใช้ก็มีอยู่หลายประเภทด้วยกัน ในอดีตจะทำมาจากทองคำบ้าง บางก็ทำมาจากเงิน ดีบุก หรือทองแดง หรือไม่ก็วัสดุชนิดอื่นๆ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับฐานะของคนคนนั้นครับ โดยวัตถุที่ฝังเข้าไปก็จะมีลักษณะเป็นเม็ดกลมๆครับ ซึ่งก็มีทั้งกลมแบบตัน แล้วก็ข้างในกลวง แล้วก็ใส่อะไรบางอย่างเข้าไปข้างในอีกที จนทำให้เกิดเสียงดังคล้ายกระดิ่ง คนในยุคปัจจุบันก็จะเรียกรวมๆครับว่าการฝังมุก และผู้ชายในยุคโบราณเขาทำแบบนี้กันไปทำไมการฝังมุกมีที่มาจากไหน วันนี้ผมจะพาย้อนอดีตไปพร้อมๆกันครับ สำหรับคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์ก็น่าจะพอรู้กันมาบ้างแล้วนะครับว่าเรื่องของการฝังมุกนั้นมีอยู่ในบันทึกเอกสารของหม่าฮวนครับ แต่ว่ายังมีเอกสารในประวัติศาสตร์อีกสามชิ้นหลักๆด้วยกันที่มีการบันทึกถึงเรื่องของการฝังมุกเอาไว้ด้วย ซึ่งแต่ละคนที่บันทึกเรื่องนี้ก็จะให้ความสนใจมากเป็นพิเศษครับ แล้วก็มองว่าการฝังมุกเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากเลยทีเดียว มาเริ่มกันที่เอกสารของหม่าฮวนกันก่อนครับ ก่อนอื่นถามว่าหม่าฮวนเป็นใคร หม่าฮวนเป็นชาวเมืองเส้าซิง เมืองที่อยู่ไม่ไกลจากหางโจว ปัจจุบันอยู่ในมณฑลเจ้อเจียงครับ เราไม่ทราบปีเกิดที่แน่ชัดของหม่าฮวนครับ แต่ก็ประมาณกันว่าเขาน่าจะเกิดในช่วงพศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ในงานเขียนของหม่าฮวนเขาจะเรียกตัวเองว่าคนตัดฟืนบนเขานะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นการแสดงตัวเองถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็สะท้อนว่าเขาไม่ได้มีฐานะทางสังคมที่สูงอะไรมากนัก แต่หม่าฮวนก็น่าจะพอรู้หนังสืออยู่บ้างนะครับ แล้วก็น่าจะคุ้นเคยกับการศึกษาบันทึกตำราที่เกี่ยวข้องกับดินแดนต่างๆของคนรุ่นก่อนมาบ้างแล้วครับ หม่าฮวนหันมานับถือศาสนาอิสลาม แล้วก็ได้เรียนรู้ภาษาอาหรับ หรือไม่ก็ภาษาเปอร์เซียมาครับ จึงทำให้เขาได้เป็นล่ามในคณะเดินทางของเจิ้งเหอ แล้วก็ได้ออกเดินทางครั้งแรกกับกองเรือของเจิ้งเหอ เมื่อราวพศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ต่อมาเมื่อกลับไปยังจีนเมื่อพศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เขาก็เริ่มเขียนบันทึกถึงสิ่งต่างๆที่ได้พบเห็นจากการเดินทาง และเมื่อออกเดินทางครั้งใหม่ เขาก็เขียนเนื้อหาเพิ่มเติมเข้าไปครับ จนกระทั่งงานเขียนของเขาเสร็จสมบูรณ์เมื่อพศหนึ่งพันเก ก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วก็จัดพิมพ์ในพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งต้นฉบับภาษาจีนที่พิมพ์เป็นครั้งแรกน่าจะสูญหายไปแล้วเรียบร้อยครับ คงเหลือแต่ฉบับคัดลอกที่พิมพ์ต่อๆกันมา แล้วก็คาดว่าตัวของหม่าฮวนเองเขาน่าจะเสียชีวิตเมื่อพศสองพันสาม ในเอกสารของหม่าฮวนไม่ได้ระบุว่าเขาเดินทางมายังกรุงศรีอยุธยาครั้งไหนบ้างครับ จึงไม่ทราบแน่ชัดว่าบันทึกที่เกี่ยวข้องกับการฝังมุกนี้ เขาได้พบเห็นในปีไหนกันแน่ แต่ว่ากองเรือของเจิ้งเหอได้เข้ามายังกรุงศรีอยุธยาหลายครั้ง ซึ่งก็จะคาบเกี่ยวตั้งแต่สมัยของสมเด็จพระเจ้ารามราชา สมเด็จพระอินทราชา หรือว่าเจ้านครอินทร์ จนมาถึงสมัยของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือว่าเจ้าสามพระยาครับ หม่าฮวนบันทึกถึงการฝังมุกเอาไว้ดังนี้ฮะ พอชายมีอายุได้ ยี่สิบ ปี พวกเขาจะดึงหนังหุ้มองคชาตออกมา แล้วใช้มีดคมบางรูปร่างอย่างใบหอมกรีดผ่าผิว แล้วยัดลูกปัดดีบุกโหลหนึ่งเข้าไปใต้ผิวหนัง ปิดมันไว้ แล้วเยียวยาด้วยสมุนไพร รอกระทั่งแผลหายสนิทดี พวกเขาจึงเดินไปไหนมาไหน ลูกปัดดีบุกเหล่านั้นมองมองดูก็เหมือนอย่างกับพวงลูกองุ่น มีคนหมู่หนึ่งที่เป็นผู้รับจ้างทำการผ่าตัดเช่นนี้ พวกนี้มีความชำนาญในการฝังและหล่อเชื่อมลูกปัดดีบุกให้กับผู้คน เขาทำกันอย่างถือเอาเป็นอาชีวะอย่างหนึ่งทีเดียว หากว่าเป็นพระมหากษัตริย์ หรือคุณนางใหญ่ หรือคนมั่งมี พวกเขาจะใช้ทองคำทำเป็นเม็ดกลวง ในนั้นใส่เม็ดทรายแล้วเอาฝังไปไหนก็ส่งเสียงกรุงกลิ่ง และถือกันว่างามนัก ผู้ชายที่ไม่มีลูกปัดฝังคือพวกคนชั้นต่ำ นี่เป็นเรื่องที่พิลึกพิสดารเหลือหลาย ต่อมาเรามาดูกันที่เอกสารของทางฝ่ายตะวันตกกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นบันทึกของชาวโปรตุเกสครับ ที่มีชื่อว่าโตเมปิเรส โดยหลังจากที่โปรตุเกสยึดมะละกาได้สำเร็จเมื่อพศสองพันห้าสิบสี่ ในปีต่อมาปิเรสก็ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ และเขาก็ทำหน้าที่คล้ายกับทูตทางการค้า ในช่วงระหว่างนั้นเองครับ คือประมาณพศสองพันห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าสิบแปด ปิเรสได้เขียนบันทึกชิ้นหนึ่งที่มีชื่อว่าซูมาโอเรียนทัล ที่แปลว่าคำบอกเล่าเรื่องตะวันออก ซึ่งเป็นเอกสารที่รวบรวมเรื่องราวของดินแดนตะวันออก เขียนขึ้นจากคำบอกเล่าของพ่อค้านานาชาติครับ ที่มาค้าขายในมะละกา ถึงแม้ว่าตัวเขาเองไม่ได้มีโอกาสเดินทางไปยังดินแดนเหล่านั้นทุกดินแดนก็ตาม โดยเอกสารชิ้นนี้ร่วมสมัยกับยุคของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง แล้วก็บันทึกถึงเรื่องราวของการฝังมุกเอาไว้ว่า ชาวสยามที่พูดถึงนี้ฝังลูกปัดกระดิ่งอย่างชาวพะโค จำนวนลูกปัดที่แขวนก็มีไม่น้อยไปกว่ากัน พวกเจ้านายจะประดับเพชรที่เป็นเหลี่ยมแหลมและอัญมณีอื่นๆที่บริเวณของลับ นอกเหนือจากลูกปัดที่ฝัง อัญมณีมีค่าที่สวมใส่นั้นขึ้นอยู่กับบุคคลหรือฐานันดรของเขา จากบันทึกของปีเรสจะทำให้เราเรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้นจากเอกสารของหม่าฮวนนะครับ นั่นก็คือไม่เฉพาะแค่ผู้ชายที่กรุงศรีอยุธยาเท่านั้นที่นิยมฝังมุก แต่ผู้ชายที่กรุงพะโค หรือว่ากรุงหงสาวดีในดินแดนของพม่าก็นิยมทำเช่นเดียวกันครับ มาต่อกันที่เอกสารชิ้นที่สามครับ บันทึกชิ้นนี้มีชื่อว่าจดหมายเหตุการเดินทางของราฟฟิชบอกเล่าเรื่องราวของการฝังมุกเอาไว้ดังนี้ครับ ในพระโคและในชนบททุกแห่งของเมืองอังวะ ลานช้าง สยาม และพม่า ผู้ชายใส่ลูกกลมเล็กๆในอวัยวะเพศของตน บางคนใส่สองลูก บางคนใส่สามลูก เขาตัดหนังออกแล้วใส่ลูกกลมเล็กๆลงไปข้างละลูก เขาทำดังนั้นเมื่อมีอายุได้ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ ปี และเอาออกลูกหนึ่ง หรือมากไปกว่านั้นได้ตามความพอใจที่คิดว่าดี เมื่อเขาแต่งงาน สามีต้องใส่ลูกกลมหนึ่งลูกสำหรับบุตรคนหนึ่งที่ภรรยาให้กำเนิดจนครบสามลูก แล้วจะไม่ใส่อีก ทั้งนี้เขากล่าวว่าเพราะพวกผู้หญิงต้องการเช่นนั้น ที่คิดประดิษฐ์มันขึ้นมา เพราะไม่ต้องการให้ใช้ความเป็นผู้ชายในทางที่เสื่อมเสีย สำหรับในอดีตประเทศเหล่านั้นมีความป่าเถื่อนมาก จนบ้านเมืองไม่ค่อยมีพลเมือง ทั้งวางกฎเกณฑ์ไว้ว่า ผู้หญิงจะไม่นุ่งผ้าชั้นในกว้างเกินสามศอก ใช้พันรอบกาย ผ้านี้แคบมาก จนเมื่อเดินไปตามถนน จะเผยให้เห็นท่อนขาข้างหนึ่ง ผ้าปิดไม่มิดสูงมาเหนือเข่า ลูกกลมที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนั้นมีต่างๆชนิดกัน ขนาดเล็กที่สุดใหญ่เท่าถั่วลิสงเม็ดเล็กๆและกลมมาก ขนาดใหญ่ที่สุดใหญ่เท่าไข่ไก่ฟองเล็กๆ บางชนิดทำด้วยทองเหลือง บางก็เป็นเงิน แต่ลูกกลมที่ทำด้วยเงินนั้นเป็นของที่พระเจ้าแผ่นดินและบรรดาขุนนางใช้ ลูกกลมเหล่านี้ปิดทองและทำด้วยฝีมือชำนาญยิ่ง เขย่าทำเสียงกรุ้งกริ้งได้คล้ายระฆังเล็กๆ บางลูกทำด้วยตะกั่วเรียกว่าเซลวี เพราะเสียงไม่ดังเวลาเขย่า และชนิดนี้มีราคาต่ำ เพราะเป็นชนิดที่เลวกว่า บางครั้งพระเจ้าแผ่นดินก็เอาลูกกลมออก และพระราชทานให้ขุนนาง ซึ่งถือว่าเป็นของทำขวัญที่มีค่ายิ่ง เพราะพระองค์ได้ใช้มันแล้ว พวกขุนนางจึงหวงแหนอย่างยิ่ง เขาจะใส่ลูกกลมไว้ลูกหนึ่ง และรักษาแผลให้หายใน เจ็ดถึงแปด วัน สำหรับราฟฟิชคนที่บันทึกเอกสารชิ้นนี้ เขาเป็นชาวอังกฤษที่เดินทางออกจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เมื่อพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก พร้อมกับเพื่อนๆครับ โดยมีจุดมุ่งหมายก็คือไปสำรวจโลกตะวันออก คณะของเขาเดินทางผ่านเมืองทริโปลีในซีเรีย เมืองกัวในอินเดีย ข้ามแม่น้ำคงคาในเบงกอล และเข้าสู่พะโคครับ จากนั้นก็เดินทางไปที่เชียงใหม่ ก่อนจะย้อนลงมายังพะโค แล้วก็ร่องเรือมายังมะละกา ต่อมาก็เดินทางกลับโดยผ่านศรีลังกา โคชิน หรือโกจิ แล้วก็ถึงอังกฤษเมื่อพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ใช้เวลาการผจญภัยยาวนานถึง แปด ปีด้วยกันครับ ฟิชเดินทางมายังดินแดนแถบอุษาคเนย์ในช่วงที่ตรงกับสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชาครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เดินทางเข้ามายังกรุงศรีอยุธยา แต่ก็ได้บันทึกถึงสิ่งต่างๆ ที่เขาพบเห็นไว้อย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพภูมิประเทศ และก็ขนบธรรมเนียมประเพณีของชนชาติต่างๆ รวมถึงเรื่องของการฝังมุกด้วยครับ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นวัฒนธรรมที่ทำกันเฉพาะในหมู่ของชาวอุษาคเนย์ ซึ่งก็จะได้แก่ชาวพม่า ชาวสยาม แล้วก็ชาวลาว ตามที่เขาบันทึกเอาไว้นั่นเองครับ บันทึกของฟิชมีความน่าสนใจตรงที่ว่า คนที่คิดค้นเรื่องของการฝังมุกนี้เป็นผู้หญิงครับ ซึ่งก็มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพศสัมพันธ์ แล้วก็จะมีเรื่องของการเพิ่มจำนวนประชากร แต่เขาไม่ได้อธิบายไว้ถึงรายละเอียดเท่าไหร่นะครับ เรามาดูเอกสารชิ้นสุดท้ายกันนะครับ เอกสารชิ้นนี้เป็นบันทึกในช่วงที่ไล่เลี่ยกับของฟิช เอกสารมีชื่อว่า The Memoirs and Memorials of Jacques de Coude Security Trade and Society in sixteenth and seventeenth Century Southeast Asia ของ Jacques de Coude ครับ เขาเดินทางมาถึงมะละกาเมื่อพศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก แล้วอีกประมาณ สอง ปีต่อมาก็ได้เดินทางติดตามคณะทูตโปรตุเกสเข้ามายังกรุงศรีอยุธยา ในสมัยของสมเด็จพระนเรศ เขาบันทึกเรื่องของการฝังมุกเอาไว้ว่า ในหมู่ชนพื้นเมืองของอาณาจักรสยามและพะโค บุรุษชนชั้นสูงทุกคนไม่ว่าจะมีรูปร่างขนาดกลางหรือเล็ก ต่างก็สวมลูกปัดกระดิ่งที่หัวขององคชาต ซึ่งสอดเข้าไปด้านในจำนวนสองอัน พวกเขาเรียกมันว่าบุงกัน มันมีขนาดใหญ่เท่ากับถั่ว และส่งเสียงกริ๊งกริ๊งเหมือนกระดิ่ง แต่ค่อนข้างดัง โดยบุรุษชนชั้นสูงจะสวมตั้งแต่ สองถึงสี่ ลูกขึ้นไป ซึ่งคำว่าบุงกั้นในที่นี้นะครับ ผมเองก็ไม่ทราบว่าในสมัยนั้นเขาเรียกกันยังไงกันแน่ เพียงแต่ว่าตัวสะกดที่มีอยู่ในบันทึกก็คือตัว B U N G K A L แล้วก็มีตัว S ซึ่งก็สื่อว่ามีหลายลูกครับ เดอคูดเล่าต่อไปครับว่าเขากับเพื่อนชาวโปรตุเกสห้าคนได้ไปเยี่ยมชายคนหนึ่ง ซึ่งได้เรียกศัลยแพทย์มาผ่าตัดเอาลูกกลมออกอันหนึ่งครับ เนื่องจากว่ามันได้กดทับแล้วก็ทำให้อวัยวะเพศชายของเขาบวม เมื่อศัลยแพทย์มาถึง เขาก็ใช้มีดโกนผ่าเอาลูกกลมออกครับ จากนั้นก็เย็บปิดแผลให้เรียบร้อย พอแผลหายดีก็ผ่าเอาลูกกลมอันใหม่ใส่เข้าไปแทนที่อันเก่า จนกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ เขาบอกครับว่า
It is amazing how they can procreate with those implants.
ซึ่งก็แปลว่าน่าทึ่งมากที่พวกเขาสามารถสืบพันธุ์โดยมีสิ่งที่ฝังอยู่ในร่างกาย ซึ่งก็คือมุกที่ฝังเอาไว้นั่นเองครับ เดอคูดได้เล่าถึงที่มาของการฝังมุกเอาไว้ดังนี้ครับ
They told me later that the person who had invented them was a queen of Pegu, because during her time, the inhabitants of that kingdom were very inclined towards sodomy, and she made it a law, with very severe punishments for anyone who disobeyed, that the women were to wear their skirts, which are just like petticoats, open from the navel downwards, so that when they walked they revealed all of their thighs. She did this so that the men would desire them and would abjure sodomy.
ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถสรุปความได้ว่าคนที่ประดิษฐ์สิ่งเหล่านี้ขึ้นมาก็คือพระราชินีแห่งพระโคหรือว่าหงสาวดีครับซึ่งในสมัยโน้นชาวเมืองมีแนวโน้มที่จะร่วมประเวณีทางทวารหนักอย่างมากพระราชินีจึงออกกฎหมายพร้อมบทลงโทษที่รุนแรงมากหากใครฝ่าฝืน ซึ่งนอกจากจะคิดค้นเรื่องการฝังมุกแล้วยังออกกฎให้ผู้หญิงต้องนุ่งผ้าสั้นๆครับเพื่อว่าเวลาเดินไปไหนมาไหนจะได้เผยให้เห็นของสงวนแบบวาบวิวครับซึ่งก็คือให้ผู้ชายเกิดความต้องการทางเพศแล้วก็จะได้ไม่อยากร่วมประเวณีทางทวารหนักนั่นเองครับ เดอคูดยังเล่าต่อไปครับว่าลูกกลมๆบางอันทำมาจากทองเงินแล้วก็ทองแดงครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับฐานะของแต่ละคนร้านค้าจำนวนนับไม่ถ้วนในทุกๆเมืองล้วนมีสิ่งเหล่านี้ขายและบางร้านถึงกับขายเฉพาะสิ่งนี้อย่างเดียวเท่านั้นครับผู้ชายที่ไม่ฝังมุกจะถูกดูหมิ่นว่าเป็นพวกรักร่วมเพศแล้วก็ยังบอกอีกว่าแม้พวกผู้ชายจะต้องทนทุกข์ทรมานแต่พวกเขาก็พยายามที่จะฝังมุกอยู่ดีและเขาได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ด้วยครับว่าในดินแดนแถบนี้ผู้หญิงไม่ได้รับการนับถือและความบริสุทธิ์ก็ไม่ได้รับการยกย่องเช่นกันนอกจากนี้ยังมีการทำอุปกรณ์พิเศษที่ทำจากไม้ไว้ใช้สำหรับสตรีเพื่อเตรียมความพร้อมทางกายภาพซึ่งข้อมูลตรงนี้ค่อนข้างที่จะ dark มากครับสามารถติดตามอ่านแบบละเอียดละเอียดได้จากบทความบันทึกสุด dark เรื่องฝังมุกในอุษาคเนย์ในเว็บไซต์ Silpawattanatham ครับ จากบันทึกของเดอคูดก็น่าจะเป็นหลักฐานที่บอกเล่าเรื่องของการฝังมุกเอาไว้ละเอียดมากที่สุดครับเพราะได้ขยายข้อมูลเพิ่มเติมจากบันทึกของฟิชแล้วก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าเดอคูดมายังกรุงศรีอยุธยาในสมัยของสมเด็จพระนเรศส่วนฟิชเข้ามาในกรุงหงสาวดีซึ่งตรงกับสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชาซึ่งก็เป็นพระราชบิดาของสมเด็จพระนเรศครับหลักฐานทั้งสองชิ้นนี้ถือว่าเป็นบันทึกที่เรียกว่ามีความร่วมสมัยจึงมีข้อมูลหลายๆอย่างที่ค่อนข้างเหมือนกันอยู่บ้างครับ จากเอกสารทั้งหมดทั้งสี่ชิ้นนะครับก็จะกินช่วงเวลาในช่วงยุคต้นกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ไล่เลียงลงมาในช่วงยุคกลางๆซึ่งเท่าที่ผมลองค้นดูแล้วก็ยังไม่เจอเอกสารยุคหลังจากรัชกาลของสมเด็จพระนเรศครับหรือแม้แต่ในยุคของสมเด็จพระนารายณ์เองซึ่งมีชาวต่างชาติเข้ามาเยอะมากโดยเฉพาะพวกฝรั่งเศสตรงนี้ก็ไม่ได้มีบันทึกเรื่องของการฝังมุกเอาไว้นะครับซึ่งก็น่าสังเกตว่าเอ๊ะหรือการฝังมุกไม่นิยมทำกันแล้วหรือว่ายังทำกันอยู่แต่กลายเป็นเรื่องที่ลับมากขึ้นครับทีนี้พอมาค้นดูต่อในสมัยรัตนโกสินทร์เราก็ไม่พบบันทึกเรื่องของการฝังมุกเอาไว้แล้วครับส่วนเอกสารหลักฐานของคนไทยเองก็ยังไม่เจอบันทึกที่กล่าวถึงเรื่องของการฝังมุกเอาไว้ด้วยและตอนนี้เองครับที่เจอก็จะมีแค่หลักฐานเพียงสี่ชิ้นที่นำเสนอไป เป็นของจีนหนึ่งแล้วก็ของชาวตะวันตกอีกสามชิ้นครับ Silpawattanatham ได้สอบถามไปยังรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรีดีพิษภูมิวิถี อาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล อาจารย์ได้ให้ข้อมูลมาครับว่าในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาคาดว่าความคิดของฝรั่งในการสืบหาวัฒนธรรมของสยามอาจจะลดลงไปแล้ว แต่จะเน้นไปที่เรื่องของศาสนาแล้วก็เศรษฐกิจครับ ไม่ได้หมายความว่าเรื่องของการฝังมุกจะหายไป เพราะในช่วงสมัยของสมเด็จพระนารายณ์หรือก่อนหน้านั้น ความอยากรู้เรื่องของสังคมแล้วก็วิถีชีวิตผู้คนยังมีมากครับ แต่หลังจากนั้นพวกฝรั่งก็ใช้ข้อมูลจากสมัยนั้นต่อยอดกันมามากกว่า แต่ยังมีอีกความเห็นหนึ่งครับของสิริพจน์เหล่ามณเจริญ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีอุษาคเนย์ชี้ว่าจริงๆแล้วนอกจากบันทึกของหม่าฮวน ยังมีชาวจีนอีกสองคนที่ร่วมเดินทางไปกับคณะของเจิ้งเหอ แล้วก็ได้เล่าเรื่องนี้เอาไว้ด้วย สุดท้ายประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าพวกเขามองวัฒนธรรมดังกล่าวเป็นความป่าเถื่อน แล้วก็เป็นเรื่องพิสดารครับ สอดคล้องกับที่คนจีนในยุคนั้นมองคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือว่าที่พวกเขาเรียกว่าพวกไปเย่ว่ามีอารยธรรมที่ด้อยกว่าตนครับ คุณสิริพจน์ยังบอกว่าเราอาจจะต้องทบทวนถึงการฝังมุกในปัจจุบัน เทียบกับการฝังมุกที่พบในเอกสารโบราณของชาวต่างชาติ ว่ามันเหมือนกันหรือเปล่าครับ หลักๆแล้วก็คือเรื่องของเสียงครับ ที่บ่งชี้ว่าการฝังมุกในสมัยโบราณอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเซ็กตรงๆ หรือเรื่องเซ็กเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อบ่งบอกถึงชนชั้นของคนในสมัยนั้นด้วยครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่เปล่าๆ แต่ใส่ให้เกิดเสียงคือให้คนรู้ด้วยครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในยุคปัจจุบันครับ เราก็จะเห็นข่าวเรื่องของผู้ชายกับการฝังมุกอยู่บ่อยๆ แต่จะเป็นข่าวในเชิงลบซะเป็นส่วนมากครับ เช่นอวัยวะเพศชายมีการอักเสบแล้วก็ติดเชื้อเพราะการฝังมุก หรือว่าข่าวการจับหมอเถื่อนที่ให้บริการฝังมุก ผมได้ลองค้นดูหนังสือพิมพ์เก่าๆ ก็จะพบข่าวเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากหนังสือพิมพ์ข่าวสดที่ลงเอาไว้ครับว่าที่จังหวัดสมุทรปราการได้เกิดคดีสามียิงภรรยาเสียชีวิต โดยสามีได้ให้การว่าภรรยาหนีออกจากบ้านมาเพราะไม่สามารถร่วมหลับนอนกับเขาได้ เนื่องจากตนเองฝังมุกที่อวัยวะเพศเจ็ดเม็ด ทำให้ภรรยารู้สึกเจ็บปวดทรมานมากในเวลาที่มีอะไรกันครับ และถ้าเราไปดูเอกสารเกี่ยวกับทางการแพทย์นะครับ ก็จะเจอข้อมูลเรื่องของการฝังมุกที่มีการกล่าวถึงในคู่มือการให้การปรึกษาปัญหาทางเพศครับ ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาเพศศาสตร์ศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตีพิมพ์เมื่อพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าศึกษากันต่อไปนะครับว่าทำไมบันทึกหรือเอกสารในยุคหลังสมเด็จพระนเรศลงมา จึงไม่มีการกล่าวถึงเรื่องของการฝังมุกเอาไว้เลย แล้วคนในยุคหลังจากนั้นนิยมฝังมุกกันอยู่หรือเปล่า แล้วทำไมในยุคปัจจุบันยังมีผู้ชายบางคนที่นิยมฝังมุกอยู่ คติความเชื่อในเรื่องของการฝังมุกในยุคอยุธยากับสมัยปัจจุบันจะมีความเหมือนหรือว่าต่างกันยังไง ตรงนี้ท่านผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตาม Silpawattanatham ในทุกๆช่องทางเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเรานะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ